คุณเคยคิดไหมว่าอาชีพไหนบ้างในประเทศไทยที่สามารถทำเงินทะลุ 100,000 บาทต่อเดือนได้ บางคนอาจจะคิดว่าเงินระดับนี้ไกลเกินเอื้อมแต่จริงๆแล้ว มีอาชีพหลายสายที่สามารถสร้างรายได้หลักแสนได้จริงๆ และบางอาชีพที่เราจะพูดถึงในวันนี้อาจไม่ใช่อาชีพที่คุ้นหูหรืออยู่ในสายตาของคนทั่วไป แต่เชื่อเถอะว่า ถ้าคุณมีทักษะเฉพาะทางและประสบการณ์ที่ใช่ เงินแสนต่อเดือนก็ไม่ใช่ฝันที่ไกลเกินไป ในยุคที่เศรษฐกิจเติบโตและการแข่งขันสูงขึ้น การมีทักษะเฉพาะทางและความเชี่ยวชาญพิเศษสามารถเปลี่ยนชีวิตให้เป็นเศรษฐีได้อย่างไม่น่าเชื่อ วันนี้ช่องชีวิตติดTOPจะพาคุณไปเจาะลึก 10 อาชีพที่สามารถสร้างรายได้ระดับแสนบาทต่อเดือน พร้อมข้อมูลจากแหล่งที่น่าเชื่อถือและเหตุผลที่อาชีพเหล่านี้ สามารถทำเงินได้สูงแบบนี้ พร้อมแล้วไปดูให้รู้กันเลยว่าอาชีพไหนบ้างที่ทำให้คุณโกยเงินแสนได้อย่างจริงจัง คลิปนี้สนับสนุนโดย YouTube Premium ของแท้ราคาถูก ไม่มีโฆษณาคั่น ฟังเพลงได้ยาวๆ รายเดือนเพียง 69 บาท ต่ออายุเมลเดิมได้ แจ้งเตือนอัตโนมัติ สนใจสอบถามแอดไลน์ได้ที่ @doggypm หรือคลิกลิงก์ที่ใต้คอมเมนต์ได้เลย อันดับที่ 10 อาชีพทนายความเฉพาะทาง ยกตัวอย่างเช่นกฎหมายธุรกิจ กฎหมายระหว่างประเทศ หรือกฎหมายทรัพย์สินทางปัญญา คือกลุ่มที่สามารถทำรายได้สูงมาก เนื่องจากคดีใหญ่ๆต้องการทนายที่มีความเชี่ยวชาญสูงในการต่อสู้คดี การให้คำปรึกษาทางกฎหมายในคดีที่ซับซ้อน เช่นการควบรวมบริษัท หรือการฟ้องร้องระหว่างประเทศ สามารถสร้างรายได้มหาศาลให้กับทนายความที่มีประสบการณ์และความชำนาญเฉพาะด้าน รายได้เฉลี่ย 100,000 ถึง 500,000 บาทต่อเดือน ข้อมูลจากสภาทนายความแห่งประเทศไทยระบุว่า ทนายความเฉพาะทางที่มีประสบการณ์ 5 ปีขึ้นไป สามารถเรียกค่าจ้างได้สูงถึง 300,000 บาทต่อเดือนในบางคดี ทำไมถึงเป็นเช่นนั้น คดีที่มีมูลค่าสูงและซับซ้อนต้องใช้ความรู้เฉพาะด้านอย่างแท้จริง และการชนะคดีเหล่านี้มักมีผลประโยชน์ทางการเงินมหาศาล อันดับที่ 9 อาชีพแพทย์เฉพาะทาง แพทย์เฉพาะทางเช่นศัลยแพทย์ แพทย์โรคหัวใจ หรือแพทย์ด้านมะเร็งวิทยา เป็นอีกหนึ่งอาชีพที่มีรายได้สูงมาก การรักษาผู้ป่วยในเคสที่ซับซ้อน หรือการผ่าตัดที่มีความเสี่ยงสูง สามารถทำให้แพทย์เฉพาะทางเหล่านี้เรียกค่าบริการสูงได้ โดยเฉพาะในโรงพยาบาลเอกชน หรือคลินิกเฉพาะทาง รายได้เฉลี่ย 120,000 ถึง 800,000 บาทต่อเดือน ข้อมูลจากโรงพยาบาลบำรุงราษฎร์ระบุว่าแพทย์เฉพาะทางบางคนมีรายได้มากกว่า 600,000 บาทต่อเดือน โดยเฉพาะสาขาที่มีความเสี่ยงสูง เช่นศัลยกรรมหัวใจและหลอดเลือด เหตุผล ต้องใช้ทักษะขั้นสูงและประสบการณ์ในการรักษาผู้ป่วยที่มีความซับซ้อนและความเสี่ยงสูง อันดับที่ 8 ผู้จัดการฝ่ายการตลาดในบริษัทข้ามชาติ การที่จะเป็นผู้จัดการการตลาดในบริษัทข้ามชาติ ไม่เพียงแค่ต้องมีทักษะในการสร้างแบรนด์ แต่ยังต้องวิเคราะห์ตลาดต่างประเทศและวางกลยุทธ์เพื่อเพิ่มยอดขายในระดับโลก การเข้าใจพฤติกรรมผู้บริโภคในตลาดที่แตกต่างกัน และการวางแผนสื่อโฆษณาที่ตรงจุดสามารถสร้างรายได้มหาศาลให้กับองค์กร รายได้เฉลี่ย 130,000 ถึง 400,000 บาทต่อเดือน ข้อมูลจาก Glassdoor รายงานว่าบริษัทอย่าง Unilever P&G Nestle จ่ายเงินเดือนให้ผู้จัดการการตลาดระดับสูงเฉลี่ย 300,000 บาทต่อเดือน แล้วทำไมถึงต้องจ่าย เพราะถือเป็นความสำคัญของการวางแผน และการสร้างภาพลักษณ์ให้กับแบรนด์ระดับโลก อันดับที่ 7 อาชีพวิศวกรในอุตสาหกรรมพลังงาน วิศวกรในอุตสาหกรรมพลังงาน เช่นปิโตรเลียมและพลังงานทดแทน จะมีรายได้ที่สูง เนื่องจากต้องการทักษะเชิงลึกในการวิเคราะห์และแก้ปัญหาในระบบที่ซับซ้อน การทำงานกับแหล่งพลังงาน และการควบคุมระบบพลังงานขนาดใหญ่มีความเสี่ยง และต้องการความเชี่ยวชาญเฉพาะด้าน รายได้เฉลี่ย 150,000 ถึง 500,000 บาทต่อเดือน ข้อมูลจาก Chevron Thailand และ PTT Group ระบุว่า วิศวกรที่มีประสบการณ์ 10 ปีขึ้นไป สามารถทำรายได้เกิน 400,000 บาทต่อเดือน เหตุผลเพราะเป็นงานที่ต้องใช้ทักษะด้านวิศวกรรมขั้นสูง และการบริหารความเสี่ยงในอุตสาหกรรมพลังงาน อันดับที่ 6 อาชีพผู้เชี่ยวชาญด้านไอทีและความปลอดภัยไซเบอร์ ในยุคดิจิทัลข้อมูลกลายเป็นทรัพยากรที่มีมูลค่าสูง ไม่ว่าจะเป็นข้อมูลส่วนบุคคล ข้อมูลทางการเงิน หรือข้อมูลการค้าขององค์กร การโจมตีทางไซเบอร์เพื่อขโมยข้อมูลเหล่านี้จึงเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่อง ทำให้ผู้เชี่ยวชาญด้านความปลอดภัยไซเบอร์กลายเป็นอาชีพที่มีความต้องการสูงมาก งานหลักของผู้เชี่ยวชาญด้านนี้ไม่เพียงแค่การวางระบบป้องกัน แต่ยังรวมถึงการเฝ้าระวัง ตรวจจับ และตอบโต้การโจมตีในทันที รวมถึงการฟื้นฟูระบบหลังจากถูกโจมตี เพื่อให้ธุรกิจสามารถกลับมาดำเนินการได้อย่างปลอดภัย ข้อมูลจาก KPMG ระบุว่า การโจมตีไซเบอร์ในปีที่ผ่านมาเพิ่มขึ้นกว่า 30% ทำให้องค์กรต่างๆ ทุ่มงบประมาณจำนวนมากในการจ้างผู้เชี่ยวชาญด้านนี้ เพื่อปกป้องระบบและข้อมูลสำคัญของตนเอง รายได้เฉลี่ย 160,000 ถึง 450,000 บาทต่อเดือน ข้อมูลจาก KPMG ระบุว่า ผู้เชี่ยวชาญด้านไซเบอร์ซีเคียวริตี้ระดับอาวุโส สามารถมีเงินเดือนได้สูงถึง 400,000 บาทต่อเดือน เหตุผลเพราะความต้องการในการปกป้องข้อมูลและระบบคอมพิวเตอร์ที่เพิ่มขึ้นในยุคดิจิทัล อันดับที่ 5 อาชีพนักการเงินและนักวิเคราะห์การลงทุน อาชีพนักการเงินและนักวิเคราะห์ การลงทุนเป็นหนึ่งในสายอาชีพที่ทำรายได้สูง และมีความต้องการสูงมากในตลาดปัจจุบัน โดยเฉพาะในบริษัทหลักทรัพย์ ธนาคาร และบริษัทจัดการกองทุน ผู้ที่สามารถวิเคราะห์ความเสี่ยงและแนะนำการลงทุนได้ดี มักจะได้รับผลตอบแทนสูงจากการบริหารพอร์ตการลงทุนให้กับลูกค้า รายได้เฉลี่ย 180,000 ถึง 600,000 บาทต่อเดือน ข้อมูลจากธนาคารกรุงศรีอยุธยาระบุว่า นักวิเคราะห์การลงทุนที่มีประสบการณ์ 5 ปีขึ้นไป สามารถมีรายได้เกิน 500,000 บาทต่อเดือน โดยเฉพาะในสายงานที่เกี่ยวข้องกับการวิเคราะห์ตลาดหุ้น และการลงทุนในสินทรัพย์ดิจิทัล เหตุผล การลงทุนในตลาดหลักทรัพย์และสินทรัพย์เสี่ยงต้องการการวิเคราะห์ที่แม่นยำ และการตัดสินใจที่เฉียบคม จึงมีการจ่ายค่าตอบแทนสูง เพื่อดึงดูดผู้มีความสามารถในสายนี้ อันดับที่ 4 อาชีพนักบินพาณิชย์ อาชีพนักบินพาณิชย์เป็นหนึ่งในสายงานที่มีค่าตอบแทนสูง แต่ก็ต้องแลกมากับความรับผิดชอบในการดูแลชีวิตผู้โดยสารหลายร้อยคนต่อเที่ยวบิน รวมถึงต้องเผชิญกับสภาพอากาศและสถานการณ์ฉุกเฉิน รายได้เฉลี่ย 200,000 ถึง 700,000 บาทต่อเดือน ข้อมูลจากการบินไทยและแอร์เอเชียระบุว่า นักบินที่มีชั่วโมงบินสูงและประสบการณ์มากกว่า 10 ปี สามารถทำรายได้สูงถึง 600,000 บาทต่อเดือน เหตุผล นอกจากทักษะการบินแล้วนักบินยังต้องผ่านการฝึกอบรมอย่างเข้มงวด และทดสอบความสามารถอย่างสม่ำเสมอเพื่อรักษาความปลอดภัยของผู้โดยสาร อันดับที่ 3 ผู้บริหารระดับสูง CEO การก้าวขึ้นสู่ตำแหน่งผู้บริหารระดับสูงไม่ใช่เรื่องง่าย เพราะต้องผ่านการสะสมประสบการณ์ การฝึกฝนทักษะในการวางแผนและการตัดสินใจที่แม่นยำ การเป็น CEO CFO หรือ CEO นั้น ไม่ได้หมายถึงแค่การนั่งโต๊ะประชุมและสั่งการ แต่ยังต้องมีวิสัยทัศน์และความสามารถในการนำองค์กรไปข้างหน้า โดยเฉพาะในองค์กรขนาดใหญ่ หรือบริษัทข้ามชาติที่ต้องรับมือกับการเปลี่ยนแปลงของตลาดอย่างต่อเนื่อง ในองค์กรใหญ่เหล่านี้การตัดสินใจในระดับบริหารสามารถส่งผลกระทบต่อรายได้ และความอยู่รอดของธุรกิจ จึงไม่น่าแปลกใจที่ผู้บริหารระดับสูงเหล่านี้ได้รับค่าตอบแทนสูง เพราะต้องแบกรับความเสี่ยงและความกดดันอย่างมาก นอกจากนี้ Forbes ยังระบุว่า CEO ของบริษัทใหญ่ในไทย เช่น CP Group SCG และไทยเบฟสามารถทำรายได้เกิน 1 ล้านบาทต่อเดือน ซึ่งรวมถึงเงินเดือนโบนัส และผลตอบแทนจากการบริหารงานให้บรรลุเป้าหมาย อันดับที่ 2 ผู้ประกอบการและเจ้าของธุรกิจ การเป็นเจ้าของธุรกิจไม่ว่าจะเป็น SME หรือธุรกิจขนาดใหญ่ ถือเป็นอีกหนึ่งช่องทางที่สามารถสร้างรายได้ทะลุแสนบาทต่อเดือนได้อย่างมีประสิทธิภาพ หากเจ้าของธุรกิจสามารถวางแผนธุรกิจอย่างรัดกุม มีการควบคุมต้นทุนและการบริหารการเงินที่ดี นอกจากนี้การเลือกกลุ่มสินค้าที่ตรงกับความต้องการตลาด และการพัฒนาแบรนด์ให้เป็นที่จดจำก็เป็นปัจจัยสำคัญในการเพิ่มรายได้อย่างต่อเนื่อง ตัวอย่างของธุรกิจที่สร้างรายได้สูง ได้แก่ธุรกิจส่งออกสินค้าเกษตร อุตสาหกรรมเทคโนโลยี หรือธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับการท่องเที่ยวและการบริการ ในขณะที่ธุรกิจออนไลน์และอีคอมเมิร์ซก็เป็นอีกหนึ่งช่องทางที่สามารถขยายตลาดได้ทั่วโลก และสร้างรายได้เป็นกอบเป็นกำ ข้อมูลจากกรมพัฒนาธุรกิจการค้าระบุว่า ในปีที่ผ่านมาธุรกิจขนาดกลางและใหญ่ที่มีการส่งออกสินค้าไปยังตลาดต่างประเทศ สามารถสร้างรายได้สูงถึง 1 ล้านบาทต่อเดือน โดยเฉพาะกลุ่มธุรกิจที่มีการนำเสนอผลิตภัณฑ์ที่มีนวัตกรรมหรือเป็นสินค้าพรีเมียม นอกจากนี้ธุรกิจแฟรนไชส์ก็เป็นอีกหนึ่งรูปแบบที่สามารถสร้างรายได้อย่างมั่นคง หากเลือกแบรนด์ที่มีชื่อเสียงและมีระบบสนับสนุนที่ดี การเป็นเจ้าของธุรกิจแฟรนไชส์สามารถช่วยลดความเสี่ยงในการเริ่มต้นธุรกิจใหม่ และสร้างรายได้อย่างมีเสถียรภาพ อันดับที่ 1 ดารา นักแสดง และอินฟลูเอนเซอร์ ยุคนี้คือยุคของคอนเทนต์อย่างแท้จริง การสร้างคอนเทนต์ที่ดึงดูดและสามารถเชื่อมโยงกับผู้ชมได้ กลายเป็นเครื่องมือทำเงินมหาศาล โดยเฉพาะอย่างยิ่งสำหรับอินฟลูที่มีผู้ติดตามจำนวนมาก การสร้างคอนเทนต์ไม่ใช่แค่เรื่องของการโพสต์รูปสวยๆ หรือวิดีโอสนุกๆ เท่านั้น แต่ยังต้องมีการวางแผนอย่างรอบคอบในการสร้างภาพลักษณ์และแบรนด์ส่วนตัว อินฟลูที่มีผู้ติดตามเกิน 1 ล้านคนสามารถทำเงินได้จากหลายช่องทาง เช่นการรีวิวสินค้า การโพสต์สปอนเซอร์ การจัดกิจกรรมออนไลน์ หรือแม้แต่การจัดทำคอร์สออนไลน์ ในบางกรณีการโพสต์หนึ่งครั้งอาจสร้างรายได้หลักแสนหรือหลักล้านบาท หากแบรนด์นั้นเป็นแบรนด์ใหญ่หรือสินค้าพรีเมียม ข้อมูลจาก Marketing Oops ระบุว่า อินฟลูเอนเซอร์ที่มีผู้ติดตามเกิน 1 ล้านคน สามารถทำเงินจากการโพสต์ได้สูงถึง 500,000 บาทต่อโพสต์ และในกรณีที่เป็นแคมเปญระยะยาว รายได้อาจพุ่งสูงเกินหลักล้านบาทต่อเดือน ซึ่งเป็นรายได้ที่ไม่มีเพดานตายตัวขึ้นอยู่กับความนิยม และความน่าสนใจของคอนเทนต์ที่สร้างขึ้น และนี่ก็คือ 10 อาชีพในไทยที่สามารถสร้างรายได้ทะลุ 100,000 บาทต่อเดือนได้จริง ๆ บางอาชีพอาจต้องใช้ทักษะและประสบการณ์เฉพาะทาง บางอาชีพอาจต้องใช้ความคิดสร้างสรรค์และการวางแผน แต่ไม่ว่าจะเป็นสายอาชีพไหนก็ตามหากคุณมีความมุ่งมั่นและทุ่มเท เงินแสนต่อเดือนก็ไม่ใช่เรื่องที่เป็นไปไม่ได้ สำหรับใครที่กำลังมองหาเส้นทางในการพัฒนาตัวเอง ลองสำรวจทักษะและความถนัดของตัวเอง แล้วเลือกอาชีพที่ตรงกับคุณมากที่สุด เพราะการทำงานที่ใช่ ไม่เพียงแต่สร้างรายได้ แต่ยังสร้างความสุขและความภาคภูมิใจให้กับคุณอีกด้วย อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆ จากช่องชีวิตติดTOP แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ